ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดย ทิพย์ประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ท่านผู้ชมครับในช่วงของอาจารย์โอ๊คเล่าเรื่อง วันนี้ครับผมอยู่กับท่านอาจารย์มังกรพันเสียน วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะมาอนุโมทนาบุญนะครับ
ใช่ใช่
กับทางด้านของท่านผู้ชม ในเรื่องที่เราเนี่ย ได้นำ พระพุทธรูปนะครับปางหน้าปก
ใช่
และอีกองค์หนึ่งปางอะไรนะ
ปางวันพฤหัส
ปางวันพฤหัสนะครับ ปางหน้าปกนี้มีความสูงเท่าไหร่อาจารย์
ปางนาคปกนี้น่าจะสูงประมาณ3 เมตร 50 เซนติเมตร
ครับ
ปางวันพฤหัสก็ความสูงประมาณ2 เมตร หน่อย
ครับซึ่งทั้งสององค์เนี่ย เราแกะจากหิน
ๆหินทรายทองแท้
นะครับเป็นหินทรายทองแท้เลย เรื่องราววันนั้นท่านผู้ชมว่าเราทั้งสองคนเนี่ยได้เดินทางไปแถวปากช่อง
ใช่ลำหนองสลาย
นะครับ หนองสาหร่ายและก็ไปเจอพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้
ใช่
ก็เลยมาบอกบุญกันกับท่านผู้ชมกับ ญาติมิตรสหายทั้งหลายนะครับที่เป็นสายบุญกัน
ใช่
ก็จัดงานบุญงานนี้ขึ้น
ใช่
เราได้ทำพิธีอะไรท่านผู้ชมวันนั้นได้ทำพิธีในการบวงสรวงอัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสององค์
ใช่
นำไปประดิษฐานที่ลานธรรมชัยนาท
ใช่ใช่
ลานธรรมมังกรพันเสียนนะครับ การที่เรานำพระพุทธรูปเนี่ยขึ้นไปประดิษฐาน กับการที่ท่านผู้ชมเองแล้วก็ ญาติธรรมทั้งหลายได้ร่วมบุญกัน อานิสงส์ของบุญนี่คืออะไรจ๊ะ
อานิสงส์ของบุญนี่คือเป็นเนื้อนาบุญที่ละเอียดและสูงนะเพราะว่า
ครับ
ในการที่เราจะให้ทานรักษาศีลภาวนาก็คือเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งต่างกันไปแต่ว่าในการที่เราได้สร้าง
ครับ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่ารูปเหมือนก็ดี หรือว่าจะเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
อานิสงส์เนี่ยมากมายมหาศาล
สาธุนะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยได้รวบรวมกันในการสร้างสิ่งที่นำมาให้ทุกคนเนี่ยกราบไหว้บูชากัน
ใช่แล้ว
นี่ก็คือการที่เราสร้างบุญต่อบุญมหาศาล
ใช่
นะครับและในวันนั้นท่านผู้ชมรู้ไหมว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
นะครับที่เป็นตัวแทนของท่านผู้ชม ไปร่วมงานวันนั้นนะครับและลานธรรม มังกรพันเศียรที่จังหวัดชัยนาทตั้งอยู่ตรงไหนอาจารย์
ลานธรรมมังกรพันเศียรเนี่ยตั้งอยู่ที่เลขที่ 28 หมู่ 2 ซอยวุ้งตาล ตำบลธรรมามูลนะอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทติดกับวัดหลวงพ่อธรรมจักรทางไปที่วัดป่าคลองมะขามเท่าเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปวัดสงเสวยก็อยู่ติดกัน อำเภอเมืองนะสวยงาม
ครับ ศูนย์แสดงศิลปะอักขระเลขยันต์สามารถบูชาผืนพยัญของอาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาณแกลเลอรี่มหายันรวยดอนเมือง
สำหรับท่านใดนะครับสนใจเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยนะครับหรือสั่งจองผ้ายันในแกลเลอรี่นะครับสามารถโทรที่เบอร์โทร 088 044 5959 นะครับแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ทิพยประกันภัยสวัสดีครับคางถลอกจมูก2แผลแก้มปกติครับ อะไรอ่ะ ประกันรถยนต์ทิปเลดี้คุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุด1 ล้านบาท ถ้าสัตว์เลี้ยงทิปเพทเลเวอร์ครับ
ไปเหอะเดี๋ยวตกเครื่อง
นี่เลยประกันเดินทางทิปทราเวลชัวร์
เฮ้ยแม่นัดบอกไว้
ต้องประกันสุขภาพทิปเฮลท์แคร์
แล้วยังมีอีกเพียบ กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
โอ้โหถึงแล้ว
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ประกันดีเฮลมันดียังไง
เงื่อนไขไม่จุกจิก admit เหมาจ่าย5 ล้านจบ
แล้วค่ารักษาถ้าต้องผ่าตัดถ้าเกิดว่าต้องอยู่ห้องเดียวปกติล่ะ
ก็เหมาอยู่นั้นแหละ
ดีอะ
ดีเฮลเก็ตง่ายจ่ายเต็ม max จากเมืองไทยประกันชีวิต
สมัครเลย
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเสี่ยงเป็นความมั่นใจในทุกการเดินทาง New MG HS PHEV Refinement เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement
ทุกคนที่ ได้ไปเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากคนสองคนสามคนแรก ถ้าเขาไม่มีประสบการณ์ที่ดีแล้วเขาบอกต่อเนี่ยไม่มีวันนี้ ให้ทำการตลาดให้ตายให้ทำการตลาดโปรโมทยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดไม่มีประสบการณ์ที่ดีไม่มีพุทธคุณตามที่เขาตั้งใจและอธิษฐาน ไม่มีวันนี้จะไม่มีคนนับหมื่นคนนับแสนคนเข้ามา
เคสก็ได้ติดตามผลงานของท่านอาจารย์ไพโรจน์ตั้งแต่ท่านเขียนพยัญชนะ ก็ได้ทราบของพุทธคุณในอักขระยันต์ของแต่ละตัวพูดถึงว่าแต่ละตัวเลยนะคะก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่อาจารย์พูดเสมอว่า พุทธคุณของท่านอาจารย์เนี่ยจะเด่นมากในเรื่องของโชคลาภค้าขายแล้วก็การเงินแค่นี้เคสที่ก็รู้สึกว่าเคสเองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคแล้วก็แบบชื่นชมแล้วก็มีความเกิดพลังศรัทธาขึ้นกับตัวเองเลย คือก่อนที่เคที่จะ บูชาพยัญกับท่านอาจารย์เนี่ยได้เห็นคนอื่นก่อน เห็นคนที่เขาบูชาไปแล้ว ทุกคนก็พูดเหมือนกันค่ะพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาดีขึ้น จากที่เขามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขาก็ สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยเขาบอกว่า เปลี่ยนหมดเราก็เริ่มพิสูจน์ด้วยตัวเองก็เลยจองผ้ายันกับท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์ก็เขียนให้นะคะ
เพราะฉะนั้นจากภาพที่เห็นเนี่ย อาจารย์ไม่ต้องโปรโมทเอง
ครับ
เกิดการบอกต่อกันเอง แล้วเชื่อเลยในอดีตการนับร้อยนับพันปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยมีใคร นำอักขระเลขยันต์ มา เขาเรียกอะไรนะมาตั้งราคา อาจารย์ทำราคาขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้อยากเขียนไม่ได้อยากมีรายได้ บอกไป ผืนละแสนเขาก็เอาผืนละล้านเขาก็เอา เราไม่ได้อยากได้เลย แต่เมื่อเขาอยากได้เขาเชื่อว่าเขาดี คนที่ได้ไปเนี่ยเขาไม่ได้มาสั่งแผ่นละล้านนะ
ครับ
เขาสั่งแผ่นละพัน พอเขาดีเขาก็มาแผ่นละหมื่นอธิษฐานจิตอีกเป็นแสนเขาได้เขาดีเราก็ดีใจกับเขาด้วย
ค่ะก็คือทีแรกเลยเนี่ยปกติเนี่ยจะไม่มีความเชื่อในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะเรามีคนที่มีความมั่นใจกับตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำธุรกิจเราเจ๊ง เราติดหนี้เราล้มละลายนะคะ ก็ประมาณติดหนี้ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท และที่สำคัญคือครอบครัวเราเนี่ยพังหมดเลย จากที่เคยมีทุกอย่างมีเงินสดมีบ้านเนี่ยชีวิตไม่เหลืออะไรมีแต่หนี้นะคะ ทีเนี้ยมันเหมือนหมดที่พึ่งทางใจอะค่ะก็ได้มีโอกาสมาเจออาจารย์ไพโรจน์ก็ตัดสินใจที่จะบูชาผ้ายันขนาด 50 เชื่อไหมคะ คือมันเป็นแรงที่พึ่งสุดท้ายของเราอ่ะ เราก็ได้แต่เฝ้าภาวนาแล้วก็บวกกับการความเชื่อบวกกับการลงมือทำนะคะ มีนสามารถที่จะปลดหนี้4 ล้านได้ไปในระยะเวลาปีครึ่งอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นมีนก็ค้าขายเป็นเจ้าของแบรนด์สมุนไพรนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางเชื่อไหมคะ หลังจากชีวิตที่ 5 ปีผ่านมาที่มันตกตลอดอะหลังจากนั้นนะคะ พอมันขึ้นแล้วมันขึ้นตลอดเลย ไม่เคยตกเลยนะคะนี่แล้วที่สำคัญไม่ว่าอาจารย์ไพโรจน์จะออกมาเป็นวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นเหรียญองค์ปู่พญานาค หรือเป็นแผ่นทองเงินขวัญถุงอะมีนอะเก็บไว้ทุกอันเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่เราได้ เราเชื่อแล้วเราศรัทธาแล้วเราดีขึ้นอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่งมงาย แต่มันเหมือนว่าเราได้เงินมาแล้วเราได้ร่วมบุญสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดเราคนเดียวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำได้อะค่ะ
ตลอดระยะเวลา 4 ปีกว่าเกือบ 5 ปี ตอนนี้อาจารย์ก็ได้นั่งเขียนยันมาจากการนิมิตฝันที่ผ่านมานะครับ ก็มีผู้คนจำนวนมากมายนะที่สนใจในอักขระเลขยันต์ต่างๆที่อาจารย์เขียนซึ่งเป็นมหายันรวย ซึ่งเป็นการรวบรวมพระคาถาต่างๆนะที่เน้นในเรื่องของการค้าขายการงานการเงินครอบครัว สุขภาพปัญญาแล้วก็ รัศมีก็คือบริวารดีนั่นเองนะหลายคนก็ สนใจแล้วก็สั่งเข้ามาเยอะจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะ อาจารย์ได้ปิดการรับจองไปเมื่อปลายปีนะฮะ 2563 คือในวันที่ 29 ธันวา ที่ผ่านมานะฮะตอนนี้ก็นั่งเขียนให้สำหรับคนที่จองก็น่าจะเขียนไปประมาณ 1 ปีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้เปิดให้กับพี่น้องเนี่ยเข้ามารับยันกับมือของอาจารย์เอง ทุกวันอาทิตย์ก็มีผู้คนจำนวนมากมายนะที่หลั่งไหลกันเข้ามาเพราะว่าเปิดรับเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะที่จะได้เจออาจารย์เพราะว่าวันธรรมดาอาจารย์ก็จะต้องมานั่งเขียนยันให้กับพี่น้องที่จับจองเข้ามาเนาะ แล้วก็แต่ทุกวันเนี่ย พี่น้องที่สนใจในเรื่องของอักขระเลขยันต์ต่างๆก็สามารถเข้ามาชมในห้องแกลเลอรี่ได้นะเพราะอาจารย์ได้จัด ในห้องแกลเลอรี่ไว้อย่างสวยงามนะฮะแล้วก็มีครบ ทุกแบบนะที่อาจารย์ได้เขียนไว้นะ อันนี้มีไว้โชว์นะไม่ได้มีไว้ให้เช่านะแต่ทีนี้ว่ามีพี่น้องหลายคนที่มาไม่ทันจองไม่ทันหรือว่า มีชีวิตดีขึ้นอยากได้ผืนใหญ่ขึ้นก็ขอร้องอยากจะได้ตอนนี้ก็พยายามจะปลดให้ได้ ก็เอา ถือว่าเป็น สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะก็เปิดโอกาสให้กับคนที่อยากได้จริงๆนะก็มีเฉพาะในห้องแกลเลอรี่เท่านั้น หมดแล้วก็หมดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับจากการเขียนจากมือที่อาจารย์เขียนนะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของภาพพิมพ์เป็นการโชว์แทน จากภาพที่อาจารย์เคยเขียนไว้เพราะว่า ภาพที่เขียนจากมือยังไงลูกศิษย์ลูกหาก็มาเอาจนหมดนะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ ลองเข้ามาดูนะฮะหมดแล้วก็หมดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านนะครับกำลังอยู่ในห้องแกลเลอรี่ของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับก็คือสำนักงานของท่านอาจารย์ที่ดอนเมืองนั่นเองนะครับที่อยู่ทั้งด้านหลังผมนะฮะที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดก็เป็นผลงานการวาดยันต์ของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทุกไซส์มีทุกขนาดนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์เนี่ยไม่ได้เปิดรับคิวในการเขียนผ้ายันแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ที่เขียนอยู่ก็จะเป็นคิวที่สั่งจองกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของผ้ายันของท่านอาจารย์ไพโรจน์นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผ้ายันที่อยู่ในห้องแกลเลอรี่ทั้งหมดทุกผืนที่เราเห็นนะฮะซึ่งก็มีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยว่า อยากจะมีผ้ายันเป็นของตัวเองแต่สั่งจองไม่ทันทำยังไงนะฮะก็มีคนสอบถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เลยท่านอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่อยากจะมีผ้ายันเป็นของตัวเองนะฮะซึ่งผ้ายันที่อยู่ในห้องแกลเลอรี่นี้ก็เป็นการรวบรวมผ้ายันในงานพิธีต่างๆนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นการจัดพิธีพุทธาภิเษกการจัดทำเหรียญงานทำบุญหรือว่างานอะไรต่างๆเนี่ยท่านอาจารย์ก็ได้ทำผ้ายันขึ้นไว้เพื่อเก็บไว้อาจจะเหมือนเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะแต่ ในเมื่อมีคนอยากได้แล้วคนก็เรียกร้องกันเข้ามาท่านอาจารย์ก็เลยเปิดโอกาสนะครับสำหรับคนที่เดินทางมาที่สำนักงานของท่านอาจารย์เดินทางมาที่แกลเลอรี่ของท่านอาจารย์สามารถบูชาผ้ายันที่อยู่ในห้องแกลเลอรี่นี้ได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะฮะมีทุกไซส์มีทุกขนาดนะฮะซึ่งผ้ายันที่ท่านมาที่นี่แล้วบูชาไปเนี่ยเขาบอกว่าผ้ายันแต่ละผืนแต่ละใบเนี่ยมันจะมีเจ้าของมันจะเป็นผ้ายันแบบเป็นของเราเราเห็นแล้วเราถูกโฉลกเราถูกชะตาเราก็อยากได้ท่านอาจารย์ก็จะเขียนวันเดือนปีเกิดเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยได้เป็นเจ้าของนะฮะในการบูชาผ้ายันนะครับซึ่งแน่นอนครับอยากจะเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ในละแวกดอนเมืองอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะอยากจะมาชมผลงานของท่านอาจารย์ไพโรจน์ก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ทุกวันนะฮะตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะครับก็สามารถ search หาข้อมูลจาก Google นะฮะหรือว่าอินเทอร์เน็ตมาที่สำนักงานของท่านอาจารย์ไพโรจน์ได้นะครับที่นี่เปิดทุกวันนะฮะท่านอาจารย์ไพโรจน์จะมอบผ้ายันด้วยตัวเองทุกๆวันอาทิตย์นะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับแล้วพบเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มีความศรัทธาในการบูชา มหายันรวยหรือวัตถุมงคลต่างๆที่ได้มาร่วมบุญกันนะครับไม่ว่าจะ ได้สร้างโบสถ์ได้สร้างวิหารได้สร้างพระ ได้มอบเงินแก่เด็กที่อยู่ตามในถิ่นทุรกันดารต่างๆนะฮะอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ทุกคนได้ ร่วมบุญกันมาตลอดระยะเวลา4 ปีกว่านะครับ เงินทั้งหมดที่ได้มานะครับก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับที่เรา ได้ ทำร่วมกันนะครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้บูชามหายันรวยเพื่อเป็นการร่วมบุญกันครับ สวัสดีครับ
ศูนย์แสดงศิลปะอักขระเลขยันต์สามารถบูชาผืนผ้ายันต์ของอาจารย์ดร.ไพโรจน์รื่นวิชาณแกลเลอรี่มหายันรวยดอนเมือง
สำหรับท่านใดนะครับสนใจเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยนะครับหรือสั่งจองผ้ายันในแกลเลอรี่นะครับสามารถโทรที่เบอร์โทร 088 044 5959 นะครับแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ทิพยประกันภัย สวัสดีครับ คางถลอก จมูกสองแผล แก้มปกติครับ อะไรอ่ะ ประกันรถยนต์ทิปเลดี้คุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุด 1 ล้านบาท ถ้าสัตว์เลี้ยงทิปเพทเลเวอร์ครับ
ไปเหอะเดี๋ยวตกเครื่อง
นี่เลยประกันเดินทางทิปทราเวลชัวร์
เฮ้ย แม่นัดบอกไว้
ต้องประกันสุขภาพทิปเฮลท์แคร์
แล้วยังมีอีกเพียบ กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
โอ้ จะถึงแล้ว
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ประกันดีเฮลมันดียังไง
เงื่อนไขไม่จุกจิก admit เหมาจ่าย 5 ล้าน จบ
แล้วค่ารักษา ถ้าต้องผ่าตัดถ้าเกิดว่าต้องอยู่ห้องเดี่ยวปกติล่ะ
ก็เหมาอยู่นั้นแหละ
ดีอะ
ดีเฮลเก็ตง่าย จ่ายเต็ม max จากเมืองไทยประกันชีวิต
สมัครเลย
Introducing the thrilling new Forester GT. Add some style to your everyday.
ในช่วงของเล่าเรื่องประกันนะครับ วันนี้เรามีความเคลื่อนไหวของวงการประกันชีวิต จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมครับ
ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เป็นประธานพิธีแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ รณรงค์ความปลอดภัยทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิด สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด โดยมีผู้บริหารสำนักงานคปภ.ประธานสภาธุรกิจประกันภัยไทย นายกสมาคมประกันชีวิตไทย นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย นายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงิน นายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย นายกสมาคมการค้าผู้สำรวจภัยไทย บริษัทประกันชีวิต เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ และบริษัทประกันวินาศภัย เข้าร่วมการจัดกิจกรรมดังกล่าว ณ สถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูง ชั้น 2 สำนักงานคปภ.เพื่อสร้างกระแสให้เกิดการรับรู้กระตุ้นจิตสำนึกในการขับขี่ปลอดภัย และส่งเสริมให้ประชาชนใช้ระบบประกันภัยไทยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สิน
วันนี้ก็เป็น วันที่เรา เปิดตัวนะครับ โครงการรณรงค์เพื่อเราจะช่วยกันลดอุบัติเหตุเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะแล้วก็เป็นวันที่เราเปิดตัวกรมธรรม์นะครับ ประกันภัยกลุ่ม 10 บาท สงกรานต์อุ่นใจ New Normal Super Plus นะครับซึ่งก็จะ มีระยะเวลาจำหน่าย เริ่มตั้งแต่ 1 เมษายน ไปจนกระทั่งถึง 31 พฤษภาคม 64 นะครับแล้วก็ถ้าซื้อหรือว่าทางบริษัทที่ร่วมกับเราเนี่ย ที่จะสมนาคุณให้เนี่ย ก็จะคุ้มครองไป 30 วัน
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ องค์การมหาชน หรือ CEA ร่วมกับวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือ CCI เปิดตัวโครงการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าและบริการ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตงานฝีมือ และงานหัตถกรรมสู่ความเป็นเลิศ หรือ Grand Master เพื่อยกระดับช่างฝีมือไทย พร้อมชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาท นอกจากนี้ ผู้ประกอบการที่มีแบรนด์สินค้าและผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่าย สามารถเข้าร่วมนำเสนอสินค้า และจัดแสดงผลงานเผยแพร่ในงานนิทรรศการ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 สมัครฟรีวันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับหรือ CEA เป็นหน่วยงานที่สังกัดอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีภารกิจที่จะต้อง ขับเคลื่อนนะครับการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ครับซึ่งในปี 2564 นะครับเราก็เลยได้จัดทำกิจกรรมนะครับขึ้นมาคือการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพของงานหัตถกรรมและงานฝีมือนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นการที่จะช่วย สร้างมาตรฐานที่นำไปสู่การสร้างมูลค่านะครับให้กับทักษะฝีมือแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ที่ทำงานอยู่ในงานหัตถกรรมนะครับ
ก็รับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของ CEA นะคะ แล้วก็CCI นะคะ ทั้งช่องทางเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ค่ะ
ห้างเซ็นทรัลและห้างโรบินสัน ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ จัดแคมเปญ เซ็นทรัลแฮปปี้สงกรานต์ และโรบินสันสาดสุขสงกรานต์ จับมือสองศิลปินสตรีทอาร์ตชื่อดัง อเล็กซ์เฟส พัชรพลแตงรื่น และอาโนะ อโณทัยนิรุตติเมธี ร่วมออกแบบผลงานสคลัลปเจอร์สุดอาร์ตครั้งแรก ที่ห้างเซ็นทรัลแอทเซ็นทรัลเวิลด์ และห้างโรบินสันพระราม 9 พิเศษกับไอเทมสุด cute premium limited edition ออกแบบโดยสองศิลปิน พร้อมจัดเต็มด้วยกิจกรรมและโปรโมชั่นลดสูงสุด 40% ตลอดเทศกาลสงกรานต์
กิจกรรมครั้งนี้ใช่ไหมครับก็ แน่นอนครับเป็นเรื่องของเทศกาลวันสงกรานต์ครับ ก็ปีนี้อาจจะแบบว่าเราสาดน้ำกันไม่ได้เราก็อาจจะแบบ สร้างสีสันด้วยศิลปะแล้วกันครับปีนี้ก็เลยมี เหมือนกับ set installation ขึ้นมาแล้วก็ทำงานศิลปะผมก็พ่นลงไปใน installation ที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็นเหมือนกับ เหมือนจะสื่อความสดใสอะไรเงี้ยให้กับช่วงเทศกาลนี้ให้คนมาที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ยครับแนวคิดก็มาจากเรื่องของเทศกาลแหละครับเรื่องของกับผมก็คิดถึงเรื่อง ความแบบสนุกของสงกรานต์ที่เราคุ้นเคยกันก็เลยทำเป็นเหมือนกับสาดน้ำแต่แบบผมก็เหมือนกับเราสาดสีแบบ ที่เป็นแบบความสดใสออกมาอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแบบเรื่องของ splash color splash ออกไปอะไรประมาณนั้นครับ
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก เผยรายงาน มัจจุราชเชื้อดื้อยาแฝงในแหล่งน้ำใกล้ตัวคุณ พบเชื้อดื้อยาที่มีอันตรายต่อสุขภาพของคนอย่างรุนแรง ในประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกา สเปน และไทย ซึ่งอาจส่งผลเสียอย่างรุนแรงในวงกว้าง หากยังไม่เร่งดำเนินการแก้ไข องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก ประเทศไทย จึงขอเชิญชวนลงชื่อ เพื่อร่วมผลักดันให้ภาครัฐและภาคเอกชนมีนโยบายห้ามใช้ยาปฏิชีวนะ เพื่อป้องกันโรคแบบรวมกลุ่มในสัตว์ฟาร์ม รวมถึงยกระดับมาตรฐานการเลี้ยงสัตว์ฟาร์มที่คำนึงถึงหลักสวัสดิภาพสัตว์ได้ที่ www.worldanimalprotection.or.th
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะ คืองานที่เราทำหลักๆเนี่ยก็คือส่งเสริมสวัสดิภาพสัตว์เพราะว่าสัตว์จำนวนทั่วโลกเป็นหมื่นล้านตัวนะคะ ต้องอยู่ในฟาร์มอุตสาหกรรมที่มีสภาพที่ย่ำแย่นะคะ ทางฟาร์มอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะใช้ยาปฏิชีวนะอย่างมหาศาล การใช้ยาเยอะๆแบบนี้จะทำให้สัตว์เกิดความเครียด แล้วก็จริงๆแล้วจะมีผลให้เป็นโรคได้ง่ายขึ้น เชื้อแบคทีเรียตัวนี้ค่ะ มันจะผ่านมาถึงคนได้ยังไงมันก็ผ่านไปทาง โรงฆ่าสัตว์เนื้อสัตว์ แล้วก็ผ่านออกมาแหล่งน้ำในชุมชนนะคะ
เราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมลงชื่อกับเราผ่าน QR code นะครับ หรือว่าท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะครับ แล้วก็ร่วมลงชื่อสนับสนุนเราในการเรียกร้องไปยังหน่วยงานต่างๆครับ ให้มีนโยบายห้ามใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันโรค
สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ร่วมกันเปิดตัวศูนย์ฝึกระบบอากาศยานไร้คนขับ ภายใต้ชื่องาน DTI UTC Grand Opening Flying into the Future by DTI เพื่อพัฒนาและยกระดับบุคลากรผู้ใช้งานอากาศยานไร้คนขับ ให้มีความเชี่ยวชาญทัดเทียมต่างชาติ และสร้างความเข้าใจกฎข้อบังคับต่างๆ ตามหลักการบินพาณิชย์ได้อย่างมีมาตรฐานสากล แห่งแรกของประเทศและเป็นหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน
มาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราเน้นเนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยอยู่2อย่างนะครับคือเรื่องความปลอดภัยครับความปลอดภัยทางด้านภาคพื้นความปลอดภัยทางภาคอากาศนี่เป็นเรื่องสำคัญอันที่2คือเรื่องของคุณภาพนะครับ ทาง ICAO เนี่ยนะฮะได้กำหนดคุณภาพมาแล้วว่าเราจะต้องสอนให้เป็นมาตรฐานยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เขียนตำราขึ้นมาหรือเป็นทฤษฎีขึ้นมาหรือเป็นตำราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจะต้องมีมาตรฐานที่เป็นสากลครับเหมือนกับประเทศอื่นๆที่เขาใช้กันครับ
Amarin TV.